กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ากลับมาส่องสาวพิม พาเพลินคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องมากินตำเมี่ยงหัวสิไคพี่น้องจ้านี่จ้าหลังจากเราใส่เครื่องปรุงนี่จ้ะพี่น้องมักไผมักมันเนาะจ้ะพี่น้องมักนัวๆใส่ชูรสหลายๆพี่น้องหลังจากตำ ตำบักพริกตำน้ำนั้นเรียบร้อยเราก็เอาหัวตะไคร้ที่เราซอยไว้กับข่าที่เราซอยไว้เราก็ลงไปตำพี่น้องตำยกๆๆสูตรข้อยใส่กากหมูเด้อพี่น้องแซ่บเด้อพี่น้องจ้านี่จ้ะได้แม่เป้งมาพี่น้องบ่แม่นแม่เป้งดอกข้อยนะแม่มดแดงส้มพี่น้องลงไปพี่น้องเอ้ย ตำแบบนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเพราะว่ามันจะมีความอมเปรี้ยวหวานไหมพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปจักสองสามช้อนพี่น้องก็ตำยั่วๆๆๆๆไปแล้วพี่น้องควัดใส่เต็มถ้วยอะญะพี่น้องมาข้อยจะไปกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่จ้ะคำใหญ่ๆพี่น้องพุ่นแซ่บแซ่บพุ่นน่ะแซ่บอีหลีเด้พี่น้องตำสูตรนี้ไปลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องขาดบ่ได้ตำเมี่ยงอย่าลืมเด็ดขาดกากหมูพี่น้องใส่เพิ่มความมันความนัวพี่น้องนี่จ้ะ ได้มากะผักกระเฉดอ่อนมาพี่น้องเอ้ยเข้ากันมับ นี่จ้ะคุยคำใหญ่ๆมาพี่น้องมากินนำข้อยพี่นะ มาสวบเลยข้อยบ่ได้สนเด้ข้อยแนวมักเด้นี่ โดนๆกินเทื่อหนึ่งตำเมี่ยงพี่น้องกระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบไทบ้านเรามาเลาะขายพี่น้องของปลูกของบ้านๆเราบ่มียาบ่มียกบ่มียาพี่น้องนี่จ้ะ หวานๆแซ่บๆพี่น้องเสียดายให้ซื้อหน่อยพี่น้องถุงหนึ่งห้าบาทเพิ่นเลาะขายหั้นบักหลายหนึ่งเด้พี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็มาคุยใส่เมี่ยงข้อยก็สวบเข้าไปโลดพี่น้องบู๊ยแซ่บๆๆๆหวานๆพี่น้องมาๆมากินนำข้อยพี่น้อง มามันแซ่บอีหลีเข้ากันเข้ากันพี่น้องนี่จ้ะตำเมี่ยงเราเราบ่มีก๊วยเราบ่มีหยังเราบ่ต้องซีเรียสพี่น้องนี่ค่ะได้มีผักกระเฉดกับกระเจี๊ยบกินกับได้เลยพี่น้องแบบแซ่บๆไปเลยพี่น้อง แซ่บๆจ๊วกๆมาพี่น้องบู๊ย คำใหญ่ๆสวดๆแซ่บๆพี่น้องมักพริกนี่บ่ใส่หลายเพราะว่าตะข่าตะไคร้นี่ก็เผ็ดอยู่แล้วข้อยก็เลยบ่ใส่มักพริกหลายย้านมันเผ็ดย้านกินเกินบ่ได้เนาะ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันกับสาวพิม พาเพลินพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องมีหอมบักถั่วพูพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ สวบเข้าไปอีกโอ้ยแซ่บแรงพี่น้องแซ่บๆ